สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เดินทางมาถึงที่ประเทศ ยู เอ อี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อสมทบกับทีมชาติไทยเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเวลาตีหนึ่งที่สนามนานาชาติดูไบประเทศ ยู เอ อี นะครับธนวัฒน์ กองกลางเลสเตอร์ซิตี้นะครับเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้ว ทำให้นิชิโนะนะครับ กุนซือทีมชาติไทยมีนักเตะในการเลือกใช้งานในตอนนี้จำนวน สิบสอง คน ขาดเพียงชนาธิปสงกระสินกองกลางจากคอนซาโดเลซัปโปโรที่จะตามเข้ามาสมทบในวันที่ สอง มิถุนายนนี้สำหรับทีมชาติไทยนะครับมีโปรแกรมลงสนามในเกมอุ่นเครื่อง สอง นัดพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจึงเป็นแมตช์อุ่นเครื่องแบบ training match นะครับไม่เปิดให้แฟนบอลนั้นเข้าชม และสามารถเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดเพื่อเป็นการทดลองทีมจากนั้นเนี่ยมีคิวพบกับทีมชาติทาจิกิสถานนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับเป็นแมตช์อุ่นเครื่องแบบ International Friendly นะครับ A Match มีการคิดคะแนน FIFA Ranking แล้วก็ใช้ทีมงานผู้ตัดสินจาก FIFA ทั้งหมดด้วย สำหรับข่าวต่อมา Harry Maguire เซนเตอร์แบ็กของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเผยเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกซุปปีศาจแดงทั้งๆที่ในเวลานั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีการติดต่อทาบทามให้มาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าเช่นเดียวกัน ปากกาหลังทีมชาติอังกฤษนะครับย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ไปเล่นยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทไทยเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทั้งๆที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็อยากเซ็นสัญญากับเขาโดยหนึ่งในเหตุผลที่ Harry Maguire นะครับปฏิเสธพวกเขาก็เพราะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นซึ่งเป็นกุนซือชาวสเปนิชไม่ได้มีความเชื่อมั่นในตัวของเขามากนัก ทั้งสองทีมสนใจผมผมได้พูดคุยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมเติบโตกับการดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่การขาดความเคารพแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่หัวใจของผมอยู่ที่สโมสรแห่งนี้ ผมได้มีการพูดคุยกับเป๊ปแล้วก็แน่นอนว่าฟุตบอลของพวกเขาเนี่ยยังเป็นสิ่งที่เขาทำให้สโมสรมันยอดเยี่ยมมากๆผมให้ความนับถือเขาและสิ่งที่เขาทำในเกมฟุตบอลแต่หัวใจของผมเลือกแล้วเพราะแมนยูเนี่ยสนใจผมมาตลอดทั้ง สิบสอง หรือ สิบห้า เดือนพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเชื่อใจผมมากแค่ไหน และผมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของทีมนี่คือสิ่งที่แม็กควายได้ระบุไว้นะครับ สำหรับข่าวต่อมาสกายสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษนะครับมีการเปิดเผยถึง สี่ สโมสรนะครับที่ไม่ระบุชื่อต้องการแย่งตัวของจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมกองกลางของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ไวนัลดุมเพิ่งกล่าวอำลาหงแดงลิเวอร์พูลนะครับหลังสัญญาปัจจุบันสิ้นสุดลงเพราะต้องการย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆหลังปิดฉากกับสโมสรด้วยการพาทีมเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซสองประตูศูนย์ จบอันดับที่สามคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบาร์เซโลนาที่มีนายใหญ่เก่าในทีมอย่างโรนัลด์คูมันคุมทีมแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับมหาอำนาจของเยอรมันต้องการได้ตัว แต่สกายสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีระบุว่ามีอีกสี่สโมสรนะครับที่ต้องการร่วมวงแย่งกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวเช่นเดียวกัน แต่ไม่ระบุว่าสโมสรใดบ้าง และหนึ่งในนั้นคือเลสเตอร์ซิตี้หรือเปล่า ต้องรอกันติดตามกันต่อไปนะครับโดยจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมนะครับลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเจ็ด นัด นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากนิวคาสเซิลในปี สองพันสิบหก พาทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็แชมป์ Premier League อย่างละสมัยด้วย ต่อมาครับเลสเตอร์จะจบที่เท่าไหร่หากไม่ใช้ VAR ใน Premier League เลสเตอร์ซิตี้นะครับจบอันดับที่ห้าใน Premier League อังกฤษนะครับหลังจากถูกลิเวอร์พูลและก็เชลซีสามารถคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับโดย VAR มีผลกระทบเล็กน้อย ต่อโชคชะตาสี่อันดับแรกของเลสเตอร์ ซึ่งเลสเตอร์นะครับพลาดโควต้าแชมเปี้ยนลีกนะครับในวันสุดท้ายของ Premier League เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วก็จบอันดับที่ห้าซึ่งอีกครั้งนะครับในฤดูกาลนี้เนื่องจากลิเวอร์พูลและก็เชลซีนั้นยัดเยียดให้เลสเตอร์พลาดสี่อันดับแรกอย่างเจ็บปวด ลิเวอร์พูลเอาชนะคริสตัลพาเลซสองประตูศูนย์ที่แอนฟิลด์ทำให้หงแดงนั้นจบอันดับที่สามในขณะที่เชลซีนะครับรั้งอันดับที่สี่แม้ว่าพ่ายต่อแอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งก็ตาม ต่างกลับเลสเตอร์นะครับที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากความพ่ายแพ้ของเชลซีได้ ในขณะที่พวกเขาเนี่ยโดนสเปอร์ถล่มสี่ประตูสองที่คิงพาวเวอร์สเตเดียม ดังนั้นแม้จะพยายามอยู่ในสี่อันดับแรกแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยทีมของเบรนแดน โรเจอร์ กลับได้ไปแข่งขันยูโรปาลีกแทนที่จะเป็นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าพร้อมกับเวสต์แฮมที่จบอันดับที่หก แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นแชมป์ตามเดิมนะครับแต่ลิเวอร์พูลนั้นจะจบรองแชมป์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จบอันดับที่สามแต่เวสต์บรอมเนี่ยจะก้าวกระโดดเหนือฟูลแลมไปอยู่ที่สิบแปด โดยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับท้ายตารางแน่นอนว่าเลสเตอร์นั้นได้รับความช่วยเหลือจาก VAR ในการคว้าแชมป์เอฟเอคัพสมัยแรกของประวัติศาสตร์ของสโมสร เมื่อ Ben Chilwel นะครับยิงเข้าไปแต่ VAR นั้นเช็คล้ำหน้าไปก่อนเล็กน้อยในรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ และนี่คือตาราง Premier League ที่ไม่ใช้ VAR อันดับที่หนึ่งครับแมนซิตี้ได้ แปดสิบห้า คะแนนลดลงคะแนนปัจจุบันเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น อันดับที่สองครับลิเวอร์พูลครับได้ เจ็ดสิบสอง คะแนนเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน สาม คะแนน อันดับที่สามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนลดลงจากคะแนนปัจจุบัน สาม คะแนน อันดับที่สี่ครับอาร์เซนอลได้ หกสิบห้า คะแนนเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน สี่ คะแนน อันดับที่ห้าครับเชลซีได้ หกสิบห้า คะแนนลดลงจากคะแนนปัจจุบัน สอง คะแนน อันดับที่หกครับเลสเตอร์ซิตี้ได้ หกสิบห้า คะแนนลดลงจากคะแนนปัจจุบัน หนึ่ง คะแนน และอันดับที่เจ็ดครับสเปอร์ครับได้ หกสิบเอ็ด คะแนนลดลงจากคะแนนปัจจุบันเพียง หนึ่ง คะแนน อันดับที่แปดครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ หกสิบเอ็ด คะแนนลดลงจากคะแนนปัจจุบัน สี่ คะแนน อันดับที่เก้าครับลีดยูไนเต็ดได้ ห้าสิบเก้า คะแนน คะแนนไม่ต่างกันมากนะครับ VAR กับไม่ VAR อันดับที่สิบครับแอสตันวิลล่าได้ ห้าสิบเจ็ด คะแนนเพิ่มจากปัจจุบัน สอง คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดครับเอเวอร์ตันได้ ห้าสิบสี่ คะแนนลดลงจากคะแนนปัจจุบันถึง ห้า คะแนนนะครับ อันดับที่สิบสองครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ สี่สิบเจ็ด คะแนนเพิ่มจากปัจจุบัน สอง คะแนน อันดับที่สิบสามครับวูฟแฮมตันได้ไป สี่สิบห้า คะแนน คะแนนไม่ต่างกันนะครับ อันดับที่สิบสี่ครับไบรตันได้ สี่สิบสี่ คะแนน เพิ่มจากปัจจุบัน สาม คะแนน อันดับที่สิบห้าครับเซาท์แฮมตันได้ไป สี่สิบสาม คะแนน คะแนนไม่ต่างกันนะครับ อันดับที่สิบหกครับคริสตัลพาเลซได้ไป สี่สิบสาม คะแนน ลดลงจากคะแนนปัจจุบันเพียง หนึ่ง คะแนน อันดับที่สิบเจ็ดครับเบอร์ลี่ได้ไป สามสิบแปด คะแนน ลดลงจากคะแนนปัจจุบันเพียง หนึ่ง คะแนน อันดับที่สิบแปดครับเวสต์บรอมได้ไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน เพิ่มจากปัจจุบัน หนึ่ง คะแนน อันดับที่สิบเก้าครับฟูลแลมได้ไป ยี่สิบหก คะแนน ลดลงจากปัจจุบัน สอง คะแนน และอันดับที่ยี่สิบครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ไป ยี่สิบสาม คะแนน คะแนนไม่ต่างกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ